เวลาเราเห็นสัญลักษณ์รูปเทพองค์หนึ่ง ตามสถาบันช่าง หรือเวลาเขามีพิธีเกี่ยวกับงานก่อสร้างใหญ่ ๆ เคยสงสัยไหมครับว่า เอ ท่านคือใครกันนะ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุย เจาะลึกกันเรื่องพระวิษณุกรรม หรือชื่อที่คนไทยน่าจะคุ้นกว่าคือพระวิสุกรรมอะครับ
ใช่ค่ะ เทพแห่งการสร้างสรรค์เลยนะคะ ทั้งในตำนานฮินดูและก็สำคัญมากๆ ในฐานะบรมครูช่างของไทยเราด้วย
ครับผม ข้อมูลเราก็มาจากบทความต่างๆ ที่พูดถึงตำนาน บทบาทของท่าน แล้วก็แนวคิดที่เกี่ยวข้อง เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจให้มากขึ้นว่า ใครคือวิศวกรแห่งสวรรค์ผู้นี้ แล้วเรื่องราวของท่านเอ่อบอกอะไรกับเราได้บ้าง เริ่มตรงจุดกำเนิดก่อนเลยไหมครับ แนวคิดเรื่องเทพเจ้าแห่งการช่างเนี่ยมันมาจากไหนทำไมต้องมีตำแหน่งวิศวกรแห่งสวรรค์ด้วยล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือตามตำนานฮินดูเนี่ยพระวิษณุกรรมถือว่าเป็นเทพองค์สำคัญมากๆ ที่แบบรับหน้าที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้เหล่าทวยเทพเลย เรื่องกำเนิดท่านก็มีหลายแบบนะคะ บ้างก็ว่าพระพรหมสร้างขึ้นมาเลย หรือเกิดจากพลังของเทพเจ้าเพื่อให้มาเป็นผู้สร้างโดยเฉพาะ
อ๋อ สร้างโดยเฉพาะเลย
เลยอะงานท่านกว้างมากจริง ๆ ค่ะ ก็เลยได้สมญานามนั้นไป
หูขอบเขตกว้างนี่น่าสนใจนะครับ มีผลงานชิ้นไหนที่แบบดังๆ หรือพอทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ ว่าท่านสร้างอะไรบ้าง
มีเยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่สเกลใหญ่ ๆ อย่างวิมานหรือพระราชวังของเทพองค์ต่างๆ เช่น วิมานพระอินทร์
ครับ
ไปจนถึงเอ่ออาวุธเทพที่ทรงพลังมาก
อาวุธเทพ อย่างเช่นอะไรครับ
ๆ ก็อย่างเช่นวชิระที่เป็นเหมือนคทาของพระอินทร์
ครับ
หรือจักษุทันสัตว์ของพระวิษณุนะคะ จุดที่น่าสนใจคือท่านสร้างทั้งของสวยงามที่อยู่อาศัย แล้วก็สร้างทั้งเครื่องมือที่ใช้รบใช้ป้องกันตัวด้วย
อืม มันก็สะท้อนแง่มุมการสร้างที่หลากหลายนะครับ ทั้งสร้างสรรค์ ทั้งอาจจะทำลายได้ด้วย
ทำนองนั้นเลยค่ะ
และบทบาทท่านนี่ไม่ใช่แค่สร้างของอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนผมเคยได้ยินว่าท่านมีส่วนร่วมในเหตุการณ์สำคัญสำคัญด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ บทบาทที่เด่นมากๆเลยนะคะ ก็คือในมหากาพย์รามายณะ
อรามายณะ
ใช่ค่ะ ท่านคือคนออกแบบแล้วก็คุมการสร้างสะพานพระรามหรือพระรามเสตุ
สะพานพระรามที่ข้ามไปเกาะลังกา
ใช่เลยค่ะ เป็นงานวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่มาก ทำให้กองทัพพระรามข้ามไปรบได้สำเร็จ อันนี้แสดงถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยนะคะ
ครับผม
บางตำรานี้ถึงกับบอกว่าท่านมีส่วนร่วมสร้างจักรวาลเลยนะคะ
โห แสดงว่าท่านไม่ใช่แค่ช่างฝีมือธรรมดา แต่เป็นผู้ขับเคลื่อนเรื่องสำคัญสำคัญด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นมากกว่าแค่ช่างฝีมือ
ทีนี้พอข้ามมาฝั่งไทย ชื่อที่เราคุ้นเคยมากๆก็คือ พระวิสุกรรม ท่านเข้ามาอยู่ในวัฒนธรรมไทยเรา จนกลายเป็นบรมครูช่างได้ยังไงครับ ดูเหมือนจะหยั่งรากลึกมากๆเลย
ใช่ค่ะ คือมันเป็นการผสมผสานความเชื่อฮินดู เข้ากับพุทธ แล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นของไทยเราเอง ทำให้พระวิสุกรรมได้รับการยอมรับนับถือสูงมาก ในฐานะเทพที่เป็นต้นแบบ เป็นครูของช่างทุกแขนงเลย ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ ช่างปูน ช่างโลหะ ช่างเขียน ศิลปินต่างๆ
อ๋อ ครบทุกแขนงเลย
ค่ะ ท่านเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของทักษะฝีมือ ความแม่นยำ ความสำเร็จในงานสร้างสรรค์ต่างๆ อิทธิพลท่านก็เห็นได้ชัดในศิลปะสถาปัตยกรรมไทยเยอะแยะเลยค่ะ
ซึ่งความเชื่อนี้มันก็แสดงออกมาในรูปแบบพิธีกรรมที่เรายังเห็นกันบ่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ พิธีไหว้ครูช่าง หรือการบูชาครูก่อนเริ่มโครงการก่อสร้างใหญ่ ๆ
ครับ ตามสถาบันการศึกษาช่างก็มีเยอะ
ใช่ค่ะ สถาบันการศึกษาด้านช่าง ด้านศิลป์ ก็มักจะอัญเชิญพระวิสุกรรมะเป็นประธานในพิธี พิธีเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ประเพณีนะคะ แต่มันคือการแสดงความเคารพครูบาอาจารย์ เป็นการขอพรให้ทำงานราบรื่น ปลอดภัย มีสมาธิ และที่สำคัญเลยคือ เหมือนเป็นการเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับจิตวิญญาณของการสร้างสรรค์ที่ท่านเป็นสัญลักษณ์อยู่นะคะ
พอฟังเรื่องราวทั้งหมดทั้งตำนานทั้งพิธีกรรม มันสะท้อนหลักการอะไรที่น่าสนใจออกมาบ้างครับ ดูมีความหมายลึกกว่าแค่เรื่องเล่าสนุกๆนะครับ
ลึกซึ้งมากค่ะ อย่างแรกเลยคือพลังของความคิดสร้างสรรค์ คือจะสร้างวิมานบนสวรรค์ หรือสร้างอาวุธเทพได้เนี่ย จินตนาการต้องไม่ธรรมดาเลย
จริงครับ
อันนั้นสะท้อนการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อเป้าหมายใหญ่ ๆ แล้วก็การเอาชนะอุปสรรคทางธรรมชาติด้วย
แล้วเรื่องการวางแผนล่ะครับ ในฐานะวิศวกรก็น่าจะสำคัญมาก
สำคัญมาก ๆ ค่ะ ตำนานพวกนี้แม้จะไม่ได้ลงรายละเอียดเทคนิคเป๊ะ ๆ นะคะ แต่มันก็สื่อให้เห็นว่าการออกแบบ การวางแผนอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำจริงเนี่ยจำเป็นมาก นี่คือหัวใจของงานช่าง งานวิศวกรรมทุกแขนงเลยก็ว่าได้ ต้องเข้าใจวัสดุ รู้หลักการ รู้ขั้นตอน งานถึงจะสำเร็จมีคุณภาพ
เหมือนเรื่องราวของพระวิษณุกรรมนี่ก็เป็นบทเรียนเรื่องกระบวนการทำงานที่เป็นเลิศได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นแบบนั้นเลย
แสดงว่าหลักการจากตำนานโบราณพวกนี้ก็ยังส่งผลยังเป็นแรงบันดาลใจมาถึงงานช่างงานสร้างสรรค์ในยุคปัจจุบันได้อยู่
ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ การแสวงหาความเป็นเลิศ การผสมผสานศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกัน การแก้ปัญหาด้วยความรู้ ทักษะ การทุ่มเทเพื่องานที่ทำ คุณสมบัติเหล่านี้ที่พระวิษณุกรรม เป็นตัวแทนอยู่ยังไงก็ยังเป็นสิ่งที่ช่างฝีมือ ศิลปิน นักสร้างสรรค์ในปัจจุบันยึดถือ แล้วก็พยายามไปให้ถึงจุดนั้นกันอยู่ค่ะ
สรุปแล้วพระวิษณุกรรม หรือพระวิสุกรรมก็เลยไม่ใช่แค่เทพเจ้าในตำนานที่อยู่ไกลตัวนะครับ แต่เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆของการมาเจอกันระหว่างเอ่อแรงบันดาลใจที่สูงส่งทักษะฝีมือของมนุษย์ แล้วก็ความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุดที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ขึ้นมา
ถูกต้องเลยค่ะ และอาจจะขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ
ครับ ได้เลยครับ
ว่าในยุคที่เราอาจจะให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี ความเร็ว หรือนวัตกรรมใหม่ ๆ มากขึ้นเนี่ย การที่เรายังระลึกถึงต้นแบบแห่งการสร้างสรรค์อย่างพระวิษณุกรรมอยู่ มันส่งผลต่อมุมมองหรือคุณค่าที่เราให้กับงานช่างฝีมือแบบดั้งเดิม คุณค่าของศิลปะที่ต้องใช้เวลาความประณีต หรือแม้แต่ความหมายจริง ๆ ของการสร้างอะไรบางอย่างให้มันคงอยู่ อย่างมีความหมายในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ และถ้าชอบเนื้อหาในวันนี้ ฝากแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะสนใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ